กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ 2noobs Summoners Cast นะครับ เรามาอยู่กันกับการเปิด scroll เจ็บไม่จำนะครับ ID ของคุณช็อปนะครับผมใน phase ที่ 2 นะครับผมจะมี LD ยังเหลืออยู่อีก 200 กว่าใบเลยใน phase นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดต่อกันนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ได้ด้วยนะครับผมก็นี่ครับผมแล้วก็มีเดี๋ยวมีงาน World Finals นะครับผมในวันที่ 9 พฤศจิกายนอย่าลืมมารับชมกันนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับผมนี่มี Com to Us Store ด้วยนะครับผมก็เป็นร้านค้าสำหรับขายสินค้าของ Summoners War ใน Shopee นะสแกนแล้วก็สามารถที่จะมาซื้อของได้เลย แล้วเราก็มีนี่นะครับผมช่องทางในการแบบซื้อรูปปั้นคิเมล่าเจ๋งๆ ในช่อง YouTube เราด้วยนะครับ ก็กดที่ View Product แล้วก็ลองซื้อสินค้า Summoners War ผ่านในช่อง YouTube ของ 2noobs เองก็ได้ด้วยนะมาเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยในรอบที่ 2 ID คุณช็อปนะครับ นี่เรามี LD เดี๋ยวเราจะเป็น LD แบบเปิดล้วนๆเลยนะครับผม100ทั้งหมดเนี่ย200 ใบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงสำหรับการเปิดในครั้งนี้นะครับ ขอให้คุณช็อปโชคดีแล้วก็ไป let's go 200 ใบ วันนี้ต้องมีแน่ๆนะครับผมก็ขอกำลังใจเพื่อนๆคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับอันนี้ก็จะเป็น scroll LD 5 ดาวแสงมืดนั่นเองนะครับ ซึ่งโอ้โหเรียกได้ว่าของมันหนักและใหญ่มากๆจริงๆนะรอบนี้นะครับ ใน part ที่แล้วนี่ต้องบอกได้เลยว่าโอ้โหคุณช็อปนี่ยิ้มออกได้ทีเดียวนะครับ ยิ้มออกได้ทีเดียวนะ ก็มีรอบที่แล้วได้มา 2 ตัวนะก็อยู่ในวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับก็เรียนเชิญเพื่อนๆไปรับชมกันนะฮะรับรองว่ายิ้มออกแน่นอนนะครับฮึบแล้วก็ 2 ตัวที่ได้ไปนี่เป็นตัวที่ใน ID ผมก็มีด้วยนะออกได้เลยว่ายิ้มออกเลยนะครับโอ้หรือว่าวิธีการที่เราจะต้องไปคูณในช่องแชทอีกไหมเนี่ยว่าจะเลิกแล้วนะ <laughs> จะเลิกแล้วนะบ่นไปอย่างนั้นแหละไม่ได้พูดจริงๆหรอกเอ้ยไม่ได้จะเลิกจริงๆหรืออะไรหรอกใช้วิธีนี้ในการล่อซื้อนะครับ ไปเฮ้ยมีผ่าอยู่เล็กน้อยนะทุกคนฮึบลูกเต๋ามืดนะฮะก็ยังถือว่ากรีดกราดได้ดีในระดับหนึ่งทีเดียวไป200ใบ LD ล้วนๆนะครับ LD ล้วนมีเจือปนฮึบไปเอ้ยยังไม่มานะตอนนี้นะมันจะต้องมีผ่าแบบดีเลย์เล็กน้อยแบบนี้โอ้โหนี่มันยักษ์มืดนี่นะผู้ทรงพลังแห่งการปาหินนะพี่ยักษ์ปาหินของเรานะครับเอาละมา LD รอบนี้กระตุกแล้วกระตุกไหมไม่ค่อยกระตุกเนาะอันนี้เนาะ Phantom Thief มืดนะครับมันจะมาอีกสักตัวหนึ่งก็ไม่ติดขัดขอทางเกมช่วยเมตตาเคลียร์ทางให้คุณท็อปให้คุณช็อปได้เพิ่มอีกสักตัวได้ไหม LD โอ้โห DK แสงก็มานะฮะ DK มืดก็มาไปละแสงก็ตามมาด้วยนะฮะฮึบไปอืออึดอึดไหนซิยังไม่มานะฮะไปยังคงนิ่งสนิทอยู่นะฮะสำหรับ LD 200 ใบรอบนี้ได้หรือเปล่า ยังคงนิ่งๆอยู่ ขออีกสักตัวเถอะ169ใบแล้ว เยอะขนาดนี้ มันต้องได้อีกสักตัวสิใช่ไหม นะ ขอร้องละ Summoners War โอ้โห นี่ขึ้นวันใหม่เรียบร้อยแล้วนะ <laughs> ขึ้นวันใหม่มาเรียบร้อยแล้ว วันใหม่ทุกอย่างก็ต้องเริ่มใหม่สิใช่ไหมรวมถึงการเปิด scroll ด้วยนะครับ ไปฮึบ ทุกอย่างเริ่มต้นวันใหม่ วันใหม่แล้ว วันใหม่แล้ว วันใหม่ต้องผ่าแรงๆแบบนี้ ครูแสงนะครับ เฮ้ย ขอแบบว่า งามๆอีกสักตัวเถอะนะ ได้โปรดเถอะ นี่แบบว่า200ใบเลยนะทุกคน200ใบ200ใบแล้ว นี่แบบว่าใส่ Special Rate ด้วยนะ <laughs> Special Rate ที่มันความเชื่อล้วนๆสินะ เฮ้ย ตายละตายละ ขอโควาซี่หน่อยละกันเนาะ ถ้าเกิดว่าได้โควาซี่อีกสักตัวหนึ่งก็จะไม่เอาอะไรละจริงๆ จะไม่เอาอะไรแล้วเลยจริงๆ ถ้าได้โควาซี่ก็จะ โอ้โห succubus แสงนะครับ ขอเป็น5ดาวได้ไหม4ดาวเรามีเยอะแล้วอ่ะเพื่อน เรามีเยอะแล้วจริงๆ เรามีเยอะแล้วจริงๆนะ นายให้5ดาวเราหน่อยสินะ นะนะนะเพื่อน ขอร้องละ พาแบบมีกระตุกมีอะไรให้มันได้ตื่นเต้นไม่ใช่กากอยสิ เอาคิเมล่ามืดสิได้ไหม เอ้ย โอ้ โอ้ลอล่า โอ้ เฮ้ย ตัวนี้ผมยังไม่มีนะ แล้วอยากได้ด้วย โอ้ เฮ้ย สุดยอดมากช็อป ยินดีด้วย โอ้ โอ้ ขอขโมยตัวนี้ไปได้ไหมช็อป โอ้โห ลอล่าก็มาทุกคน มีลอล่าวาเลนติส อะไรเนี่ย โอ้ เซิร์ฟมืด ไม่เสียทีที่เก็บ scroll มาเลยนะครับ โอ้โห ขอคนละ1ไลค์แล้วก็คนละ1 subscribe ด้วยนะ โอ้ เป็นกำลังใจนะครับผม <laughs> จริงๆต้องขอขอบคุณช็อปด้วยว่าช็อปเป็นคนที่เก็บ scroll มานะบอกแล้วถ้าเกิดว่าช็อปไม่เก็บ scroll มาเรื่องเด็ดๆแบบนี้ไม่เกิดขึ้นนะ ใช่ไหม โอ้เดี๋ยวขออนุญาตเอาแอบเอาไปเก็บใส่ไว้ในคลังก่อนได้ไหมโอ้โหวันนี้มันแบบ stream this stream is gold เลยนะ stream นี้มันคือทองคำเลยนะเนี่ย ฮึบ ไหนสิเป็นยังไงต่อนะฮะ stream นี้คือ โอ้โห ลอล่าก็มาทุกคน มันจะมีอะไรดีไปมากกว่านี้อีกแล้ว โอ้โห ต้องไปบอกว่าต้องแกล้งหลอกว่าจะเลิกแล้วนะเหรอ บอกว่าใช้วิธีการบอกว่าจะเลิกแล้วนะอย่างนั้นน่ะเหรอ โอ้ มันได้ผลขนาดนั้นจริงๆเหรอฮะ skip นะครับ ไปต่อนะ ฮึบฮึบไปต่อ ปึ๊บปึ๊บต่อนะครับ ลุย โอ้โห ตายแล้ว นอกจากลอล่าแล้วขออีกตัวก็แล้วกันนะ ขออีกสักตัว ขออีกสักตัวนะเอ้ย ขออีกสักตัวเพื่อน ได้โปรด ได้โปรด คนกันเองทั้งนั้น ไม่เป็นไรสิ ขอแบบล่มมืดก็ได้อะล่มมืดอีกสักตัวก็ได้ รับรองว่า จะไม่ลืมกันเลยนะ ถ้าเกิดว่าเกมให้นะ โอ้ rate ใช้ได้เลยนะฮะ รอบนี้ happy ดีด้าเลยทีเดียวนะครับ ไปเลย ฮึบ ฮึบ เอ้ย ไปต่อได้ ยิ้มแล้วแบบนี้ยิ้มออกนะฮะยิ้มออกยิ้มออกนะครับ ขออีกตัวขออีกตัวเร็ว100ใบต้อง1ตัว ขอ100ใบ100ใบขออีกตัวหนึ่งขออีกแค่ตัวเดียวขออีกแค่ตัวเดียวจริงๆจริงๆจริงๆแล้วจะไม่เอาอะไรละเอาโควาซี่ก็ได้นะ ขอร้องขอร้องขอโควาซี่ ขอโควาซี่แล้วจะไม่เรียกร้องอะไรแล้ว <laughs> เกมบอกว่ายังมีสิทธิ์จะเรียกร้องอีกเหรอคะ <laughs> ยังจะเรียกร้องอีกเหรอคะ แต่ลอล่านี่ก็ทีเด็ดแล้วนะฮะ ก็ขั้นต่อไปที่ช็อปจะต้องปวดหัวกับมันนั่นก็คือการที่ช็อปจะต้องหา rune ที่มีคุณภาพมาใส่ให้ monster ของช็อปยังไงล่ะใช่ไหม มาแล้วนะฮะลุย93 92เลย90ใบแล้วนะ90นะครับโอ้โหเริ่มกลายเป็นเกาะแห่งแสงและมืดนะแสงและเงานะครับ สำหรับเกาะของช็อปโอ้โห ช็อป โอ้ โหเกือบไปแล้วนึกว่าแม็กซ์มิลเลียนนะ โอ้โห ให้ตายเถอะโรบิน โอ้ เฮ้ยมาอีกตัวแล้ว รอปรับไม่ใช่ลองเล่นดูนะครับตัวเจาะมันๆโอ้โหช็อป รอบนี้มาดีมากขออีกตัวขอโควาซี่อีกตัวหนึ่งแล้วพอจริงๆแล้วพอจริงๆจริงๆแล้วอันนี้คือพูดจริงๆว่าจะพอแล้วจะไม่เอาเลยละจริงๆนะโอ้โห ดูเหมือนจะได้ง่ายนะแต่ว่า moment ในการได้แบบนี้มันไม่ง่ายนะครับมันยาก มันยากมากเลยอันนี้แบบว่าน่าจะแบบว่าโชคดีเฉยๆด้วยนะไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะครับ โอ้โหลิชมืดนะครับ ไม่ใช่ตัวใหม่ไม่ใช่ตัวใหม่นะครับแต่ไม่เสียทีที่ เก็บมาเยอะขนาดนี้นะช็อปในที่สุด การเก็บมาก็ถือได้ว่าสมหวังนะครับแล้วรอบนี้ โอ้ได้มาเรียกได้ว่า โอ้โหตื่นเต้นเร้าใจเลยทีเดียวนะฮะสำหรับช็อปนะจะเล่นตัวไหนก่อน <laughs> ช็อปบอกจะเล่นตัวไหนก่อนดีละเนี่ยให้ตายเถอะ <laughs> เริ่มจากอะไรดีมีหลายตัวเหลือเกินเลือกไม่ถูกเลยนะฮะโอ้โหลอล่านี่ก็เป็นตัวหนึ่งแหละโอ้โหที่เล่นได้หลากหลายเลยนะครับ เจ้าตัว Weapon Master ท่าแสงเองนี่ก็ไม่ธรรมดานะ ถือว่า เป็นตัวที่เอาไว้เจาะได้ด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นแวมแสงก็ดีนะถ้าได้แวมแสงมาอีกตัวหนึ่งก็โอเคเลยนะฮะ ใช้แบบเป็นตัวเจาะขั้นสูงสุดได้เลยนะ อึ๊บไป ทุกคน โอ้โห ยิ้มได้ ยิ้มได้เมื่อ LD มานะ ไป ฮึบต่อเลยนะฮะ ไหนซี ฮึบ พาแบบนี้สักหน่อยนึงกระตกสักนิดนึงไหม กระตกให้ชื่นใจโอ้โหเอ้ยแต่ Blacksmith มันก็ดีนะเอ้ยแต่ว่าอันนี้ คืออะไรเอ่ย อะไรเอ่ยโอ้โห ช็อกโกไนก็ตัวใหม่นะฮะ อ่ะมาเรายอมละเรายอมให้น้องแมวเหมียวมาเต้นอยู่กลางฟลอร์ <laughs> เต้นอยู่กลางแท่นนะครับ น้องเหมียวเต้นอยู่กลางแท่นอ่ะออกไปแล้วนะออกไปเรียบร้อยแล้วเอาอีกสักตัวไหม ขอแบบ โควาซี่หน่อยไหมโควาซี่ช่วยออกมาทำให้ID ของคุณช็อปสดชื่นชื่นลื่นลมหน่อยแล้ว น่าโอ้โห มากันใหญ่นะฮาปู้ส่งฮาปู้แสงเอาละฮะ LD ล็อตนี้ไม่ธรรมดา อึ๊บ part 2ของเรา มาสิเหลืออีก30ใบแล้วนะครับสำหรับการเปิด Light Dark Scroll นะครับ ถ้าได้อีกสักตัวหนึ่งนี่ก็ happy แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเอาทำการสลายม็อบก่อนนะ เอาทุกคนเข้าไปเก็บก่อนนะครับนะเข้าไปเก็บทั้งหมดเลยนะ ไปดูกันนะครับ ไป ฮึบทุกคน ออกมาแล้ว เรียบร้อย เราจะ ทำการ บุกเปิด แบบ กี่ใบเนี่ยเหลืออีก30ใบสุดท้าย30ใบสุดท้าย30ใบนี้จะมีสักตัวไหม ไหนๆก็มาแล้วใช่ไหม Weapon Master แสงก็มาแล้วเหลือ Weapon Master มืดอีกตัวหนึ่ง นะและทุกอย่างจะสมบูรณ์แบบทุกอย่างจะสมบูรณ์แบบถ้าเกิดว่า มี Weapon Master มืดหรือตัวที่มี Lead Speed ดีๆขึ้นมาอีกสักตัวหนึ่งไหนซิ ปรากฏตัวมา Leech มืดอีกแล้วเรามีให้ Leech มืดซ้ำมาแล้วนะไปฮึบ ขออีกตัวหนึ่งก็แล้วกันนะทุกคน ได้โปรดเถอะ ฮึบ ไป ค่อยๆออกมาแล้วนะครับ16เหลืออีก15ใบนะขออีกสักผ่าหนึ่งกับ LD อีกตัวหนึ่งได้ไหม ได้ไหมได้ไหม โอ้เปิดคนเดียวเหงาเปิดกับเราก็ได้นะนี่ สำหรับ scroll LD ใน10ใบสุดท้ายนะฮะก่อนจะเข้าสู่10ใบสุดท้ายนะขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับนี่เรามี Com to Us Store ด้วยนะครับผมทุกคนสามารถเข้าไปซื้อไอเทมนะครับผมผ่าน Shopee ได้แล้วก็อย่าลืมนะครับสามารถกด Chimera ได้ด้วยนะครับผม แล้วก็นอกจากนี้นะครับผมนี่การแข่ง World Finals นะวันที่9นี้อย่าลืมไปติดตามกันนะครับแล้วก็ LD 9ใบสุดท้ายช็อปจะได้ ตัวใหม่อีกสักตัวไหม6 5 4 3ได้ไหม3 2ใบสุดท้ายอีกตัวไม่ได้นะฮะโอ้โหแต่ก็ถือว่าคุ้มมากพอสมควรสำหรับ stream นี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณช็อปมากเลยนะครับผมที่เก็บ scroll มาให้โหรอบนี้ได้เยอะมากทีเดียวนะฮะก็ตัว LD ที่ได้ไปนะครับผมนี่ได้แก่นี่ครับผม ลมแสง Weapon Master นะครับแล้วก็ในตอนก่อนหน้านี้ได้อีก2ตัวนะ LD นะครับผมก็อย่าลืมไปรับชมกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายยินดีด้วยนะครับช็อปเย้